สี่โครงการ Management Trainee โครงการใหญ่ TikTok Garena Shopee และ True Next Gen สี่โครงการนี้เลือกสมัครโครงการไหนดีพี่ลักษณ์และแต่ละโครงการกำลัง process อะไรอยู่ ฟังคลิปนี้ให้ดีถ้าใครที่อยากที่จะสมัคร สี่ โครงการนี้ และกำลังอยู่ใน process ซึ่งพี่ลักษณ์จะมีtrick เล็กๆให้ และถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ repost บอกต่อ เพราะมีคนอีกมากยังไม่รู้จัก Management Trainee ซึ่งพูดถึง สี่ โครงการนี้ล้วนเป็นกลุ่มโครงการ Management Trainee Upper Level คือมีการวางการจ่าย ห้าสิบเค บวกๆ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเค ถือว่ามีการวางการจ่ายที่สูงมาก นั่นเป็นเพราะว่า สี่ โครงการนี้ล้วนเป็นเทรนด์ปัจจุบันและอนาคตที่กำลังจะถึงนี้ แน่นอนว่าการจ่ายที่สูงนั้นก็เท่ากับงานก็ยากตามตัว เพราะฉะนั้นเวลาเราโตค่ะ โอกาสที่เราจะโตเป็นกลุ่ม Young Leader หรือ Future Leader ในอนาคตก็มีมาก ทีนี้กลับมา สี่ โครงการนี้จะเลือกโครงการไหนดี พี่ลักษณ์จะแนะนำพวกเราว่ายังไม่ต้องตัดตัวเองออกจากโอกาสไหนเลยนะ เพราะเรายังมีความเป็นไปได้ที่จะสมัครและคัดเลือกเข้าไปสู่ process สุดท้าย เพราะว่าทั้ง สี่ โครงการค่ะ จบอะไรมาก็สมัครได้หมดเลย เขาเน้นที่ตัวเราเองต่างหากว่าอยากจะโตกับเขาไหม เพราะฉะนั้นใน สี่ โครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจพี่ลักษณ์แนะนำว่าอย่าเพิ่งตัดตัวเองออกจากอะไร ทีนี้มาสู่ข้อที่สองที่บอกว่าพี่ลักษณ์แล้วตอนนี้เขากำลัง process อะไรอยู่ process ของทั้ง สี่ โครงการนี้ เริ่มจากของ Shopee ก่อน Shopee ตอนนี้ปีนี้ในรอบปี สองพันยี่สิบห้า มีเปิดรับสมัคร MT ทั้งหมดคือ สอง โครงการ เอฟ แอล พี เนี่ยเปิดเป็นรุ่นแรก ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าต่างกันยังไงพี่ลักษณ์ เอฟ แอล พี เป็นงาน Operation จี ดี พี เป็นงานหลังบ้าน ซึ่งปกติ จี ดี พี วางการจ่าย เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเค บวกๆ แต่ถ้าเป็น Operation ปีนี้ที่เปิดมาเขาวางในระบบไว้เพียงแค่ประมาณ สี่สิบเค แต่พี่ลักษณ์เชื่อว่าเขาวางการจ่ายเยอะมากกว่านี้อยู่แล้ว เพราะว่าอะไรอย่างเช่นของตัว Shopee จี ดี พี ในปีก่อนหน้าวางการจ่ายไว้ สี่สิบเค แต่จ่ายกันจริงก็คือเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรก็เชื่อว่า เอฟ แอล พี ก็วางการจ่ายที่เยอะกว่านั้นมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ไปให้นี่ก็เรียกไป ห้าสิบเค บวกๆทีนี้กลับมาเขากำลังทำอะไร กลุ่ม Shopee กำลังทำข้อสอบกันอยู่ และใครที่ผ่านการสอบแล้ว ภายในประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เขาจะเรียกพวกเราผ่านไปสู่ process ของการทำ behavior ซึ่งมันคือการสัมภาษณ์รอบ เอช อาร์ Interview นี่เอง ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าใครก็ตามที่สอบในรอบนี้ใครที่กำลังจะสอบก่อนนะ ใครที่กำลังจะสอบ อยากให้เตรียมการทำข้อสอบให้ได้ก่อนเพราะว่าอะไร Shopee เป็นหนึ่งโครงการที่ process กันเร็วมาก หลังจากเราสมัครเข้าไปนะ ภายในประมาณ สาม วันถึง ห้า วันเขาจะส่งข้อสอบกลับมาหาเราแล้ว มันเร็วมากๆจนน้องๆตั้งตัวไม่ทันแต่ปัญหาก็คือข้อสอบของเขาที่ส่งมามันไม่ได้ง่ายนะทุกคน ข้อสอบเป็นของเขาเอง ซึ่ง part ที่ยากที่สุดคือ part Integrated ซึ่งข่าวลือข่าวเล่าอ้างเสียงลือเสียงเล่าอ้างของน้องๆบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่ลักษณ์ Integrated ยากมาก ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่ามันเลยทำให้ข่าวลือคือว่ามันทำให้ทุกคนมองว่า ไอ้ Oppy เนี่ยเวลาทำข้อสอบนี่แหละข้อสอบเนี่ยมันยาก ซึ่งวิธีการทำข้อสอบที่ยากก็คือว่าเราต้องฝึกฝนถูกป่ะเราต้องทำข้อสอบให้มันเยอะๆเพราะเราจะเกิดความชำนาญ ซึ่งจริงๆนะมันมีเทคนิคและวิธีการของมัน Oppy มีข้อสอบทั้งหมดคือสาม part ในปีนี้มีสาม part ปีที่แล้วมีสี่เพราะเขาตัด verbal ออก ทีนี้สาม part นี้พี่ลักษณ์จะบอกว่าวิธีการทำเทคนิคให้ทำให้เร็วให้ไวแล้วทำให้ได้ได้ถูกนะหนึ่งคุณไปฝึกทำข้อสอบให้เยอะๆโดย numerical เทคนิคในการทำนะเขาให้เวลาหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณต้องทำข้อสอบสาม part numerical มียี่สิบข้อ พยายามใช้เวลาในยี่สิบนาทีแรกนะไปกวาดทำ numerical ตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อยี่สิบให้ได้ รอบแรกต้องวิ่งไปถึงข้อสุดท้ายให้ได้ก่อนภายในเวลายี่สิบนาที เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีข้อง่ายๆมันอยู่หลังๆ เรากำลังมาโฟกัสแค่ข้อแรกๆ ซึ่งมันทำให้เวลามันหมดไป ซึ่งประเด็นก็คือว่าหลายคนอาจจะชอบที่จะต้องทำทุกข้อให้ถูก เลยไม่สามารถข้ามไปข้อไหนเลย เราทำแบบนั้นเวลามันหมดไป เพราะฉะนั้นจะบอกว่ารอบแรกพยายามวิ่งกวาดทำข้อที่ง่ายก่อนประมาณยี่สิบนาที หลังจากนั้นสิบนาทีเนี่ยให้เรากลับมาทวนข้อไหนที่เราข้ามไป ให้เรากลับมาทำที่เหลือให้วิ่งไปต่อ part ที่สองที่เป็น part logical logical มีข้อสอบเพียงสิบข้อ ซึ่งพี่ลักดูข้อสอบเขาจากตัวอย่างแล้วข้อสอบไม่ได้ยาก ถ้าคุณเก่งเรื่ององศา การหมุนซ้ายหมุนขวาเปลี่ยนกี่องศา อันนี้คุณจะทำข้อสอบได้ มันคือตัวช่วยคะแนนไม่ควรทำพลาดเลยนะ ภาพความควรทำให้ได้ถูกทั้งหมดเพราะว่าอะไร มันเป็นตัวช่วยคะแนนของเรา เพราะฉะนั้นจะบอกว่านี่คือข้อสอบที่เป็น logical ควรใช้เวลากับมันแค่ประมาณห้านาทีด้วยซ้ำคือสองข้อต่อหนึ่งนาที แล้วไปต่อคือ part สุดท้าย integrated คุณจะเหลือเวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีใช้กับ part นี้มันมีแค่สิบข้อ รอบแรกสิบข้อนั้นน่ะพยายามนะภายในสิบห้านาทีแรกให้วิ่งกวาดไปถึงข้อสุดท้ายให้ได้ ซึ่งมันมีข้อง่ายกับข้อยาก แต่คุณต้องรู้การหยิบตัวเลขออกมาบวกลบคูณหารกัน เพราะแม่จะบอกว่านั่นคือสิ่งที่แนะนำและหลังจากนั้นสิบนาทีสุดท้ายค่อยกวาดมาทำข้อที่เราข้าม เพราะฉะนั้นการบริหารเวลานี้จะพาทำให้คุณเอาตาไปเห็นทุกข้อได้ทันเวลา เพราะมันจะไม่เกิดปัญหาที่บอกว่าพี่ลักเวลาหมดแล้วหนูยังไม่เห็นข้อสอบข้างหลังเลยเพราะทำไม่ทัน เพราะฉะนั้นถือว่าเราสูญเสียโอกาส เพราะจริงๆบางครั้งบางทีข้อง่ายๆมันดันอยู่ข้อหลังๆ เพราะฉะนั้นอย่าติดความ perfect คืออยู่กับข้อใดข้อหนึ่งนานจนเกินไป ถ้ารู้ตัวว่าข้อนี้ทำไม่ได้ขอให้ข้าม เพราะข้อสอบมันข้ามได้มันไม่เหมือน เอช เอส แอล นะ เอช เอส แอล ข้ามไม่ได้ แต่ข้อสอบ Posify Phystech และข้อสอบของ Oppy เองสามารถข้ามข้อสอบได้ ทีนี้นี่คือวิธีหลักการในการทำตอนนี้ถ้าใครที่สนใจให้ฝึกทำข้อสอบไปก่อน ซึ่งฝึกทำจากไหนพี่ลักษณ์หากว่าเราต่อให้จบตรงสายก็ยังต้องฝึกทำ ถ้าจะไปที่นี่ฝึกทำจากแบบฝึกสองเล่มนี้ก็คืออะไรแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยข้อกับหนึ่งร้อยสามสิบข้อ มันต่างกันยังไงพี่ลักษณ์อันนี้เป็นชุดเก่า อันนี้เป็นชุดใหม่ที่อัปเดตข้อสอบไปแล้ว แต่ part ที่เป็น integrated มันสามารถประยุกต์ใช้ได้จาก part ที่สี่ของเล่มนี้ คือเล่มนี้ไม่มี เล่มนี้ต้องประยุกต์จาก part ที่สี่สามารถไปทำพวก part integrated ได้ เพราะนั้นมันคือการบวกลบคูณหารสองชั้น แต่ที่ไม่มีคืออะไร มันแค่ไม่มีตารางให้หยิบเลือกตัวเลข แต่มันจะมีการคำนวณสองชั้นอยู่นี้ ซึ่งเราสามารถฝึกได้พระเมลักจะบอกว่าตอนไปถ้า จะไปที่นี่ควรฝึกทำข้อสอบเยอะๆเพราะอะไรคุณต้องแม่นตัวเลข คุณต้องรู้วิธีการรับมือกับโจทย์ที่เขาให้มา และข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษ part ชุดสองชุดนี้นะ มีทั้งไทยกับอังกฤษ ซึ่งพี่ลักแนะนำว่าถ้าจะไปกลุ่มโครงการ สี่ โครงการนี้ฝึกทำข้อสอบ part ที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น จะทำให้เรา speed ได้เร็วขึ้น ส่วนถ้าเวลาเหลือ ค่อยมาไล่กับทำที่เป็น part ไทยก็ได้ เพราะจริงๆ logic และหลักการมันเหมือนกัน เพราะว่านี่คือค่าเวลากระชั้นชิดไปอ่านภาษาอังกฤษก่อน เพราะบางทีน้องๆบอกว่าพี่ลักข้อสอบมาแล้ว อันนั้นอาจจะไม่ทัน เพราะฉะนั้นให้คุณเร่งไปอ่าน part ที่เป็นภาษาอังกฤษก่อนได้เลย ทีนี้ถ้าเป็นของตัว Oppy เอง ถ้าหลังจากที่เราส่งสมัครไปแล้ว สองสาม วันเนี่ยเขาส่งข้อสอบมาช้าสุดก็ สามถึงห้า วัน หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น พอเราทำข้อสอบเสร็จ หนึ่ง สัปดาห์ก็จะเรียกการสัมภาษณ์ behavior ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าจุดตัดก็คือว่าเขาจะเลือกคนจากไหนพี่ลักรอบนี้นะคือการนำส่ง private victory ใครที่ไปนะไปเองใช้อะไรคอร์สเรียนออนไลน์เป็นอย่างน้อยนะไปเองเซตหนังสือยังไม่เหมาะเพราะว่าอะไรหนังสือยังบัตรช่วยใช้เตรียมความพร้อมในการสัมภาษณ์และเข้าโครงการ management trainee พี่ลักจะบอกว่าถ้าเราไป MT สี่สิบเค บวกเราใช้เล่มนี้ได้เลยนะ สี่สิบเค ลงไปโทษที สี่สิบเค ลงไปหรือ สี่สิบเค นิดๆใช้เล่มนี้ได้ แต่ถ้าเราจะไป MT ที่วางการจ่าย ห้าสิบเค บวกไม่ควรใช้อย่างนี้เพราะว่าอะไรคุณควรจะได้ฟังมากกว่าว่าอะไรคือสิ่งที่เขาตามหา เพราะในคอร์สเรียนออนไลน์มันให้ความรู้ที่ต่างกันมาก และมันลึกกว่า ซึ่งมันทำให้ต่อให้เวลาเราไปหน้างานจริงๆเราไม่ได้มีความรู้เลยเราประมาทหรือว่าตอนไปอยู่หน้างานถ้าเรารู้ว่าเรากำลังจะเจออะไรบ้าง เราต้องทำตัวยังไงและรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้ายังไงได้บ้าง คนที่เก่งอยู่แล้วเวลาเขาได้รับความรู้มันจะทำให้เขาสามารถไปประยุกต์ที่หน้างานได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าไม่อะหนูรู้สึกว่าโอกาสนี้พลาดไม่ได้ เพราะว่าอะไรอยากจะ all in อยากจะทำครั้งนี้ให้ได้เพราะโอกาสมันมาปีละครั้ง ก็ให้เราเรียนแบบสอนสดแทนการเตรียมแบบสอนสด ถ้าใครที่จะสัมภาษณ์ในรอบสัปดาห์นี้ไม่ทันแล้ว แต่ใครที่ถูกเรียกสัมภาษณ์ในรอบสัปดาห์หน้า คุณยังเรียนทันได้อยู่คือ five day ซึ่งถ้าจะ all in ด้วยการเรียนเดี่ยวสามารถเรียน five day ได้ ส่วนใครที่บอกว่าพี่รักหนูอยากที่จะเตรียมไปที่อื่นด้วยในสี่ที่นี้ให้เรียนเป็น seven day แทน และถ้าดีนะ คุณควรจบคลาสอย่างน้อย seven day สองคลาสแรกคือฝึกทำข้อสอบก่อนที่จะสมัคร เพราะว่าอะไร เพราะไม่ว่าจะเป็น Oppy หรือว่า Garena หรือ True Next Gen และ TikTok เนี่ยกำลังจะได้ทำข้อสอบแล้วในช่วงนี้ทั้งหมดเลย เพราะพี่ลักจะบอกว่า Shopee Oppy นะกับ True Next Gen เราจะทำได้ก่อน เพราะฉะนั้นแปลว่าตอนที่ไปพี่ลักจะบอกว่าตอนไปจริง ถ้าเราเรียน สอง วันไว้ก่อน เราจะไปทำข้อสอบเหล่านี้ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าอยากจะเรียนรู้ผ่านการเรียนสอนสดพี่รักอยากจะฝึกฝนเยอะๆอย่างน้อยนะสองวันแรกต้องเกิดก่อน ในขณะที่ถ้าใครบอกว่าอยากจะเรียนกับเพื่อนพี่รักก็ให้ไปเรียนอะไร seven day group class ไตรมาสหนึ่งจัดหนึ่งครั้ง ซึ่งปกติมีแค่ four day ยกเว้นไตรมาสนี้พี่รักเพิ่มให้พิเศษเป็น seven day เพราะว่าอะไร เพราะเข้าใจดีว่าเนี่ยโครงการ MT เหล่านี้กำลังเปิดและไม่อยากให้พลาดโอกาส เพราะคนที่เคยเข้าได้ปกติแล้วเขาเรียน seven day private กันเพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าพี่รักก็เลยเปิดโอกาสเลยว่าให้มันเข้าถึงพวกเราได้มากขึ้น ในขณะที่ค่าเรียนมันถูกกว่าครึ่งหนึ่งสำหรับสำหรับ group class นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเรียนกับเพื่อน คุณต้องสามารถเข้าร่วมในเวลาเดียวกันกับเพื่อนได้ คือเราจะเรียนกันวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กันยายนเวลา สิบโมงเช้าถึงเที่ยงตรง ต้องสามารถ standby ในเวลานี้ไปเข้าร่วมเข้าอยู่หรือ Active กับคลาสได้เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใครที่อยากเรียนกับเพื่อนก็พลาดไม่ได้ เพราะนี่คือโครงการ Management Trainee ของ Oppy ที่กำลัง process อยู่ไปต่อ โครงการ Management Trainee ของ Garena กันบ้างเป็นเครือเดียวกัน Garena ใครที่สมัครเข้าไปเขาจะปิดรับสมัครวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ และถ้าใครสมัครเข้าไปช่วงปลายเดือนครับอ่ะสิบ ตุลาคมนี้สมัครเข้าไปเนี่ยปลายเดือนตุลาคมจะได้ทำข้อสอบ ซึ่งเป็นข้อสอบน่าจะเป็นข้อสอบชุดเดียวกันกับของตัวของตัว Oppy เพราะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าใครเคยทำ Oppy ตั้งแต่ จี ดี พี และไปทำ เอฟ แอล พี ต่อ พอคุณมาทำ Garena คุณจะเคยชินแล้ว เพราะว่าอะไร อ๋อ เพราะเจอข้อสอบมาเยอะแล้วถือว่าเพราะฉะนั้นจะบอกว่าพยายามสมัครทุกโครงการ เพราะอย่างน้อยเราก็มีโอกาสได้สอบ จะได้รู้ไงว่าข้อสอบเป็นยังไง หรือถ้าเราเตรียมตัวไปพร้อมเนี่ย เราอาจจะผ่านทั้งสามโครงการเข้าสู่ process การคัดเลือกก็ได้ นี่คือของ Garena นะ เขาจะ process การสอบในเดือนหน้า ส่วน True Next Gen ตอนนี้ใครที่สมัครเข้าไป แปลกที่ปีนี้ True Next Gen process กันเร็วมาก สมมุติถ้าเราสมัครเข้าไปนะ ภายในไม่เกิน ห้า วัน เขาจะส่งข้อสอบกลับมาหาเราบางคน สอง วัน บางคน สาม วันด้วยซ้ำ เขาจะส่งข้อสอบมาเร็วมาก ซึ่งข้อสอบของ True Next Gen ก็เป็นความปราบเซียนอย่างหนึ่ง เพราะว่าอะไร ข้อสอบเขามี เก้าสิบหก ข้อ แต่ให้เวลาในการทำเพียงแค่ หกสิบ นาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นตกข้อแล้วแบบ คือตกนะ เวลาไปทำกันจริงอ่ะ ตกข้อแล้วไม่ถึงนาทีหนึ่งนาที เพราะฉะนั้นตอนทำมีอะไรบ้างพี่ลักของ True Next Gen True Next Gen มี สี่ part หนึ่ง Numerical ค่ะ สามสิบ ข้อ สามสิบ นาที สอง Logical รูปภาพถ้าจำไม่ผิดคือ สิบเจ็ด ข้อใน หก นาที สาม คือ verbal reasoning สี่ ก็คือมันมีเรื่องของ attitude test ซึ่งจริงเวลาไปทำจริง พี่ลักไม่ได้พูดเรียงตามข้อสอบของเขานะ ถ้าเรียงจริง attitude test จะอยู่ part ที่หนึ่ง ซึ่งเวลาไปทำ part เหล่านี้ attitude test ไม่ได้วัดคะแนน ไม่ได้ออกมาเป็น ไม่ได้ออกมาเป็นคะแนน แต่จะออกมาเป็นค่าภาวะผู้นำ ตอบเป็นตัวเราได้เลยมี สองร้อย ข้อ อย่าไปดิดคำตอบและอย่าคิดนาน ในขณะที่ สาม part ที่เหลือเป็น part ที่วัด ability ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ย สาม part นี้นะ วิธีการทำยังเหมือนเดิมนะ วิ่งไปถึงข้อสุดท้ายให้เร็วที่สุดให้ได้ แล้วกลับมาทำข้อได้ง่าย แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าเขามีเวลาเป็นของตัวเองจับรอบไง มันไม่เหมือนของตัว Oppy ที่ใช้เวลาร่วมกัน แต่อันเนี้ยแต่ละ part คือแยก เช่น Numerical สามสิบ ข้อ สามสิบ นาที ถือว่าเราก็ใช้วิธีเดียวกันเลย ยี่สิบ นาทีวิ่งไปถึงข้อ สามสิบ ให้ได้ แล้วจากนั้น สิบ นาทีสุดท้ายวิ่งกวาดกลับมา ถือว่า ส่วนถ้าเป็นภาพ ภาพของที่นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ สิบเจ็ด ภาพให้เวลา หก นาที เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือวิ่งกลับไปกวาดทำข้อที่ง่ายให้ได้ก่อน เพราะว่าอะไรส่วนใหญ่บางทีอาจจะไม่ทันด้วยซ้ำน้องๆหลายคนทำไม่ทันนะ ส่วนใหญ่มากสุดทำได้ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ข้อ สิบเจ็ด ข้อเนี่ยยังไปถึงได้ยากเลย เพราะว่าอะไรเวลาให้น้อยมากๆ พระแม่ลักษณ์จะบอกว่าสิ่งที่เราต้องทำคือกวาดไปหาข้อง่าย แล้วก็เลือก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  มันจะมีประเภทภาพไหนภาพไหนไม่เข้าพวกก็มีนะ ซึ่งวิธีการทำได้ง่ายที่สุดคือ ให้คุณเอาตัวห่างจากจอหน่อยนึง คุณจะเห็นความแตกต่างมันได้ชัดเจน เดี๋ยวกลมเดี๋ยวเหลี่ยมถูกว่า เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณดูให้ดีว่ามันกลมหรือมันเหลี่ยม เพราะฉะนั้นบางทีมันต่างกันเล็กน้อยต้องแยกให้ออกดึงตัวออกมาจากจอจะเห็นได้ชัดเจนว่าอะไรที่ไม่เข้าพวกพระพิลักษณ์จะบอกว่าของตัวที่เป็นของ True Next Gen จะมีของข้อสอบประมาณนี้ สุดท้ายเลยถ้าเป็น verbal verbal ให้เวลาประมาณมี สี่สิบเก้า ถ้าจะไม่ผิดคือ สี่สิบเก้า ข้อ ให้เวลาประมาณ ยี่ สิบห้า ยี่สิบหก นาที ซึ่งพี่ลักจะบอกยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะ ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าเวลาไปทำข้อสอบ verbal ข้อสอบ verbal มันมีโอกาสถูกนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะอะไรมีสาม choice true false cannot say หลักในการตัดสินใจให้ยึดไว้ เพราะว่าตอนไปทำจริงๆพี่ลักจะบอกว่าถ้าเราฝึกในชุดแบบฝึก หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อจะมีให้ฝึกนะ ไปลองดู logic และวิธีการตัดสินใจดีว่าจะตัดสินใจบนพื้นฐานด้วยอะไร เพราะจริงๆมันใช้การอุปมามันมันใช้การอนุมาน มันใช้หลักในการอนุมาน ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าถ้าเรารู้หลักในการอนุมานเราจะทำข้อสอบประเภทนี้ได้ ไปต่อโครงการ Management Trainee โครงการสุดท้ายคือ Tiktok Tiktok กำลังรับสมัครและจะเริ่มทยอยทำข้อสอบคือหลังกลางเดือนกันยายนนี้ ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าตอนนี้ใครที่ยังสนใจ Tiktok ก็สามารถสมัครเข้าไปได้เลย เพราะทั้งสี่โครงการนี้กำลัง process การคัดเลือกมากๆเลยคือสอบ ยกเว้น Shopee ที่มีการทำสิ่งที่เรียกว่าการสัมภาษณ์รอบ behavior หรือไอตัวพวก เอช อาร์ แล้ว ส่วน True Next Gen ลองลงมาก็ตอนนี้ใครที่ผ่านสอบเขาจะ pre-call หาผู้สมัครแล้ว ซึ่งถ้าผ่านการ pre-call จะไปสู่ process การทำเคสเดี่ยว ซึ่งพี่ลักจะบอกว่า pre-call น้องถามว่าพี่ลักมีโอกาสจะตก pre-call ไหมมีแต่ว่าไม่ไม่ลักจะบอกว่าเขาไม่ได้รับทุกคนที่โทรไป pre-call นะเขารับเฉพาะคนที่ pre-call แล้วผ่าน เพราะเช่นอะไรบ้าง หลายคนไม่สะดวก หลายคนติดปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ผ่านเพราะการ pre-call เขาเช็คภาษาอังกฤษเขาให้เราพูดภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าให้เตรียมตัวเองอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม และต้องต้องเตรียมพร้อมในการรับโทรศัพท์ทันที ถ้าใครที่บอกว่าไม่พร้อมค่ะถือว่าท้ายสุดหลายคนเขาไม่โทรกลับไป เพราะฉะนั้นจะบอกว่าแล้วเราติดต่อกลับไปหาเขาก็ติดต่อได้ยาก เพราะฉะนั้นจง standby รับสายดีๆซะ เพราะฉะนั้นสี่โครงการ Management Trainee นี้เป็นโครงการกลุ่ม Upper Level และแนะนำว่าพลาดไม่ได้ และวันนี้ สิบหกทับสิบ ไอ สิบหก นะ วันที่วันนี้ mid month นะ สิบหกทับแปด เพื่อจะบอกว่าตอนนี้มันมีเรื่องของตัว mid month payday ใครที่จะเตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee ไม่ว่าจะเป็น group class หรือแบบที่เป็นการ all in กับคลาสสอนสดพลาดไม่ได้ เพราะมันมี Special Price ซึ่งใครที่ตามที่สนใจหรืออยากจะปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ปรึกษาได้ที่หน้าโปรไฟล์ และพี่จะบอกว่า สี่ โครงการ Management Trainee นี้ล้วนเป็นโครงการที่น่าสนใจและใครที่ยังไม่สมัครก็ให้เตรียมความพร้อมแล้วไปยื่นสมัครได้เลย ใครที่จะปรึกษาปรึกษาพี่ลักเพิ่มเติมที่หน้าโปรไฟล์ได้วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ